ไฮยา ว่าไงทุกคน วันนี้ลุงเดชจะพามาดูกิเลนอีกแววนะจ๊ะ อย่าเพิ่งโวยดิ เจ้าเนี่ย กิเลนปีกจ้า คนละตัวกับกิเลนธรรมดานะ <laughs> เนี่ย หัวมังกรก็จริงแต่ไม่มีเขาเนอะ ตีนก็เป็นกรงเล็บ แถมมีปีกบินได้อีกต่างหาก เกล็ดสีน้ำเงินม่วงวิบวับหากินกลางคืน ไม่ทับสายกันแน่นอนจ้า <laughs> ชอบทำตัว ลึกลับ ไม่มืดไม่โผล่หัว เก็บเนื้อเก็บตัว มีวาระซ่อนเร้นนะเนี่ย กินสัตว์เล็กๆ เสร็จก็บินขึ้นไปนอนในถ้ำบนหน้าผา หลบเจ้านี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> คิดไงบ้างอะคอมเมนต์บอกลุงได้นะตัวเธอ กดไลค์ กดแชร์ กดซับตะไคร้ลุงเดชด้วยนะจ๊ะ ลุงหิวนมแล้ว ไปละ บ๊ายบาย